สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ตลาดน้อย ด้านหลังเรานี่เป็นวงเวียน หม้อชามรามไห แล้วก็มีโบสถ์กระหว่างครับ นี้จะมากินนี่ฮะโมจิไข่เค็ม 20 บาท ซื้อได้ที่ 7-Eleven เห็นในโฆษณานะฮะว่ามัน น่ากินทำโฆษณาซะแบบอยากกินเลยอ่ะ เป็นการ์ตูนนะฮะใครเคยเห็นโฆษณาเนี่ยนะโหมันหนึบนะฮะเหมือนโมจิ แต่เป็นไอติม ข้างในมีไส้ไข่เค็ม ก็อร่อยนะ ข้างในเป็น ไอติมวานิลา มีไข่เค็ม ข้างนอกก็เป็นแป้งโมจิ ก็คุ้มนะ20 บาท กินก็น่าจะอิ่มนะเนี่ย ให้คะแนนเต็ม10ก็เอาไป7พอ เดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟ ข้างในตลาดน้อยกันนะครับ
Very cool.
ตอนนี้ก็มาถึงร้านกาแฟแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปกินกันนะครับ ตลาดน้อยยินดีต้อนรับโอ้มีมังกรด้วยครับนี่ครับร้านกาแฟดูเข้าไปโอ้โห นี่ร้านกาแฟ ที่คูลที่สุดในประเทศไทย อยู่ในเซียงกงเก่า บ้านเก่านะครับ ขึ้นมา ไปได้เลยฮะโอ้โห นี่ครับมุมโปรดของผม
Very cool.
มองเห็น วิวแม่น้ำตอนนี้แม่น้ำกำลังขึ้นนะฮะ น้ำเต็มมากเนี่ยล้นมาถึงในศาลเจ้าแล้วครับ จะเป็นเรือขน หินทรายนะล่องขึ้น ระหว่างอยุธยา ที่ เป็นกิจการของเพื่อนเราคนหนึ่งครับ คุณกิฟต์อัคเดช มีเรือแบบนี้อยู่ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกาแฟร้านนี้กันครับ นี่จะเป็นการ ใช้แรงดันนะฮะ compress แบบ manual รุ่นใหม่ๆเขาใช้เครื่องนะฮะแพงๆนี่ manual ใช้มือ แรงล้วนๆไม่มีแรงก็อดกินกาแฟครับ ได้แล้ว นี่ครับโฟกาโต้ หรือไวน์กาแฟใส่แก้ว ไวน์มาเลยนะ เดี๋ยวจะลองชิม ให้ดู ให้ฟังดีกว่า กาแฟเข้ม ข้นหอมนะฮะบวกกับ รสชาติของ ไอศครีมวานิลา อร่อยฝุดๆ นี่นะฮะอาโฟกาโต้ ใส่ไอติมอร่อยมาก กาแฟเข้ม อร่อยฝุดๆ
นะคนแก่แล้วมาดูกัน